สนับสนุนโดย สลากออมสินพิเศษ สาม ปีจากธนาคารออมสิน
อรุณสวัสดิ์กันท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาเช้าวันอาทิตย์กับรายการพิเศษในวันนี้นะคะซึ่งเรามาร่วมกันบันทึกภาพสำหรับกิจกรรมที่เราจัดโครงการหรือว่าโปรแกรมในการดูแลสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะคะก่อนที่จะมาติดตามชมบรรยากาศวันแรกกันนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางมาครั้งนี้ของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินบริษัทสีนิลไรซ์จำกัดนะคะเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะบริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัดบริษัท Info Service ก็คือ เอ เอส นั่นเองนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับบริษัท พี เอส บี นะคะที่เป็นผู้ผลิตซุปเปอร์กาแฟสนับสนุนทั้งหกเจ้าสำหรับการเดินทางมาครั้งนี้ด้วยเอาช่วงนี้ไปชมบรรยากาศกันก่อนค่ะ
เวลาท่านทานน้ำตาลไปปุ๊บมันจะเข้าสู่ทันทีเลยซึมเข้าสู่กระแสเลือดสิบห้านาทีถึงสามสิบแต่ถ้าเกิดท่านทานข้าวแป้งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงในการย่อยกว่ามันจะค่อยๆเข้าไปนมที่ท่านบอกดื่มเมื่อเช้านี้มันจะใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงในการย่อย ที่จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลและเปลี่ยนได้แค่ดูสิคะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองไม่ได้เปลี่ยนเยอะแต่ถ้าเกิดท่านทานข้าวแป้งเมื่อไหร่หรือน้ำตาลเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถ้าเกิดตับอ่อนท่านทำงาน คาอยู่สูงละเพราะน้ำตาลทรายเข้าไปก่อนละต่อมาข้าวแป้งค่อยๆย่อยนะแทนที่อันนี้จะค่อยเข้ามันก็ยิ่งเข้าไปสะสมกันใหญ่เลยทำให้น้ำตาลของท่านก็สูงขึ้น ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้ทานอาหารที่มันมีใยอาหารเพราะว่าใยอาหารคำว่าใย กากใยก็คือเอาไปกั้นเอาไว้ให้น้ำตาลค่อยๆเข้านะคะเช่นพวกข้าวเขาก็เลือกข้าวกล้องเพราะเขามีใยอาหารกั้นเอาไว้มันมีน้ำตาลน้อยเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็ค่อยๆเข้าไปได้ถ้าเผื่อยิ่งมีใยอาหารเยอะมันก็ยิ่งเข้าไปน้อยเขาเรียกว่าดัชนีน้ำตาลท่านเคยได้ยินไหมคะ ดัชนีน้ำตาลก็หมายถึงเราเลือกอาหารที่เวลากินเข้าไปแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่าไอ้น้ำตาลทรายท่านไปกินหมูปิ้งเท่านี้ปั๊บเมื่อไหร่มันให้พลังงานเฉลี่ยเจ็ดสิบแคลอรี่หรือถ้าเกิดท่านทานไข่ถ้าท่านทานไข่ทั้งฟองเลยนะคะก็จะได้เจ็ดสิบแคลอรี่แต่ถ้าเกิดท่านเอาไข่แดงออกมันจะเอาได้กินไข่ขาวได้ถึงสองฟองข้าวแป้งนะคะท่านทานเนี่ยนะคะหนึ่งทัพพีนะคะหรือก๋วยเตี๋ยวหนึ่งทัพพีเมื่อไหร่นะเวลาท่านไปทานก๋วยเตี๋ยวท่านก็จะได้แปดสิบแคลอรี่
ตัวเองก็รู้สึกจะต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่ามาเจอที่นี่เอ้ยตกใจหมดเลย รู้สึกมันสูงผิดปกติ น้ำตาลที่เจาะนะคะ
ก็ได้เยอะครับ ไม่ว่าจะ การทานอาหาร แล้วก็มันมีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนเรื้อรังหรืออะไรพวกนี้เราก็จะดูตามที่อาจารย์หมอต่างท่านแนะนำ
แฟนเป็นเบาหวานด้วย ก็เลยบอกว่าพ่องานนี้ไปต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานอาหาร แต่เวลาพูดเนี่ยเขาไม่ฟังเรา ฟังหมอดีกว่า
ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา